อ้าวสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ กระแสงาน jig นี่เดือดมากๆนะครับ ทางร้านก็เลยต้องไปหาชุดโหดมาให้นะครับ ตามเดิมนะก็ชุดแดงเดือดของเรานะครับ กับคัน Gmax นะครับ คัน Gmax jig นะครับ คู่กับรอกไอรอน สามพัน นะครับ สีแดงนะครับ หรือว่าชุดแดงเดือดของเราก็ยังพอมีนะครับ เพราะว่าผมไปหา jig คันเบ็ดมาได้อีกหนึ่งลังนะครับ นะก็ประมาณ ยี่สิบ คันนะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกผมมีคันสีแดงแล้วพี่ ผมอยากได้คันสีดำอ่ะแต่ขอแบบโหดๆได้ไหมครับอ้าวมาผมจัดให้นะครับ กับชุด Man in Black นะครับดำล้วนดำโหดนะครับ นี่ชุดสีดำนะครับนะคู่กับรอกไบสันเบอร์ สี่พัน นะครับ แต่จะบอกไว้ก่อนนะครับ คือรอกไบสันเบอร์ สี่พัน เนี่ย ตัวมันเท่ากับไอรอนเบอร์ สามพัน นะครับ แต่ทำไมผมถึงต้องเอาเบอร์ สี่พัน เพราะว่าเบอร์ สี่พัน เขาใส่ knob jig มาให้นะครับ knob กลมนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เบอร์ สามพัน เนี่ยมันเป็น knob เล็กนะครับ เวลาเราไป jigging เนี่ยมันไม่ถนัด ผมก็เลยจัดเป็นเบอร์ สี่พัน ให้ไปเลยแล้วกันนะครับ มาพร้อมกับ spool รังผึ้งแต่งนะครับนะถ้าใครชอบดำๆโหดๆก็จัดชุดนี้นะครับ ชุด Man in Black นะครับ เอางี้เรียกชุด Black Edition ดีกว่านะครับ สีดำล้วนนะครับ กับชุด Red Edition นะครับนะกับชุดแดงเดือดนะครับ ก็ชุดนี้ผมจัดให้ราคาเดียวกันเลยนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทแถมสายเอ็นให้นะครับ ไปถึงจะได้พร้อมใช้งานทันทีนะครับ ใครที่มองหาชุด jig นะครับ ราคาประหยัดนะครับ เลือกสีมาเลยครับ หรือว่าอยากจะสลับคันแดงรอกดำก็ได้นะครับ คันดำรอกแดงอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ว่าทางร้านจัดให้แบบโหดๆนะครับ ไหนๆมันจะแดงแล้วก็ให้มันแดงทั้งชุดนะครับ ไหนๆมันจะดำแล้วก็ดำทั้งชุด เวลาไปวางมันก็เท่ๆดีนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เรื่องความเหนียวนะครับ เรื่องความเหนียวนะครับ มาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเหนียวขนาดไหนอ่าตัวนี้นี่เรียกว่าจัดเอาใจคนไทยเลยนะครับ ความจริงอะคันมันหมดไปตั้งแต่ปีใหม่แล้วล่ะ แต่ว่าผมอะไปรื้อเจอในโกดังนะครับ ก็เลยมา
ก็บอกเลยแล้วกันนะคะว่าเป็นคันเดียวที่ทำแบบนี้ได้
ห้ามไปทำอย่างนี้กับคันอื่นนะครับ รับรองหักกระจุยเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน
วลีเด็ดของร้าน HaThaiFishing เลยนะคะ จด
นะ
เอกสิทธิ์แล้วนะคะ ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะคะ ว่าห้ามไปทำแบบนี้กับคันอื่น พี่เตือนแล้วนะ อย่าหาว่าไม่เตือน
เพราะถ้ามันหักขึ้นมาก็ตัวใครตัวมันนะ
มันหักขึ้นมาอย่าอ้างชื่อหนูนะคะแดงก็หล่อ
อ่าแล้ว
แดงก็หล่อ
แล้วก็ชุดแดงเดือดของเรานะครับนี่ชุดแดงเดือดในตำนานนะครับ
โอ้โห แน่นอนอยู่แล้วนะ ชุดแดงเนี่ย อ่าคันนะคะ มีสอง weight พี อี หนึ่งสามกับสองสี่นะคะ ราคาเท่ากัน แล้วแต่เลือกเลยบางคนเขาแบบเอ้ยอยากได้อ่อนกว่านี้หน่อย
นะเลือกความแข็งมาได้เลย
ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นสองสี่อ่าก็มันก็ไม่แข็งไม่อ่อน
อ่า
แต่ชุดเนี้ยที่หนูขายดีเนี่ย คือถ้าสองสี่เนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าจะจับชุดเนี้ยไปเล่นปลาสวายด้วย เล่นชะโดด้วยนะคะนอกจากนอกจาก
รวมรวม
jigging แล้วพี่ยังเอาไปเล่นทุกอย่าง แต่ถ้า weight หนึ่งสามเนี่ย ส่วนใหญ่ที่หนูเจอนะคะ คือมือสปิวด้วย มือสปิวด้วย ตกชะโดเหยื่อสดก็นะคะ นอกจาก jigging แล้วนะคะ เห็นไหม ร้านหทัยเราจัดให้ทุกอย่างนะคะ เอาไปเลย ชุดเดียวจบแบบโปรหล่อๆ สวยๆ บอกเลยว่าเป็นคันเดียวที่หนูดีดแบบนี้แล้ว ไม่เคยแบบสะดุ้งเลย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะ เรียบร้อยเลย ไหน ดูด้ามซะก่อน
อ่า
ดำก็หล่อ บางคนบอกโหดำมันดึบดับดึบดับ แต่พอเวลาเราจัดคู่กับรอกแล้วอ่ะ ความหล่อมันแบบดูดีนะคะ
อ่า
โอเค ด่วนๆนะจ๊ะ ไปดีกว่า จัดโปรแถมใส่ เอ็น เจ แปนให้นะคะ แล้วก็คันเนี่ย ส่งใส่ท่อ พี วี ซี ให้ รอกใส่กล่องแยกให้เนาะ พร้อม เอ็น เจ แปน จะได้เอาไปเผื่อตกสวายได้ด้วย
ต้อง
ตกงานหน้าดินเหยื่อสดได้ด้วยเนาะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ